มีนาฬิกาชีวภาพที่ควบคุมอายุขัยของมนุษย์อยู่ในทุกๆเซลล์ของร่างกาย ในยามที่เรายังหนุ่มสาว เซลล์ของเราแบ่งตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อยามที่เราเริ่มแก่ตัว กระบวนการต่างๆเริ่มขาดประสิทธิภาพ เมื่อมองดูภายในนิวเคลียสของเซลล์ ที่ซึ่งนาฬิกาชีวภาพที่ควบคุมอายุขัยของเรากำลังทำงานเสื่อมลงอย่างช้าๆ ภายในนิวเคลียสมีโครโมโซม ยี่สิบสาม คู่อยู่ภายใน โดยมีส่วนปลายของโครโมโซมแต่ละแท่งที่มีชื่อว่า เทโลเมียร์ เทโลเมียร์เปรียบเสมือนพลาสติกที่หุ้มอยู่ส่วนปลายของเชือกรองเท้า ทำหน้าที่คุ้มครอง ดี เอ็น เอ ของเซลล์ เมื่อทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัว โครโมโซมจะทำการโคลนนิ่ง หรือลอกแบบตัวเองออกมาก่อนการแบ่งตัว ซึ่งกระบวนการนี้จะทำให้เทโลเมียร์หดสั้นลงทุกครั้ง ในที่สุดเทโลเมียร์จะสั้นจนเกินไปที่จะปกป้องโครโมโซมของตัวเองอีกต่อไป ทำให้เซลล์นั้นแก่ตัวและไม่สามารถทำงานได้อย่างปกติ ภาวะหดสั้นลงของเทโลเมียร์นี้เองที่เป็นสาเหตุของความชราภาพ จากงานวิจัยที่ได้รับรางวัลโนเบล บริษัท ที เอ Science ได้พัฒนาอาหารเสริมที่มีชื่อว่า TA-65 ซึ่งสามารถทำให้เทโลเมียร์กลับมายืนยาวขึ้นและย้อนอายุของเซลล์ได้ TA-65 จะเข้าสู่กระแสเลือดและเข้าสู่เซลล์แต่ละเซลล์ภายในร่างกาย TA-65 จะถูกดูดซึมผ่านผนังเซลล์และกระตุ้นเอนไซม์ภายในเซลล์ที่เรียกว่าเทโลเมอเรส เอนไซม์เทโลเมอเรสจะออกฤทธิ์ที่ ดี เอ็น เอ บริเวณส่วนปลายของโครโมโซม ทำให้สร้าง ดี เอ็น เอ เพิ่มขึ้น และทำให้เทโลเมียร์ยืดยาวออก เทโลเมียร์ใหม่ที่ยืดยาวขึ้นนั้น มีผลทำให้เกิดการย้อนเวลาอายุของเซลล์ โดยที่เซลล์จะสามารถเพิ่มจำนวนครั้งของการแบ่งตัวได้มากขึ้น เซลล์ต่างๆจะมีอายุยืนยาวขึ้น และคืนสู่สภาวะที่แข็งแรง หรืออีกนัยหนึ่ง เซลล์จะอ่อนเยาว์ขึ้นนั่นเอง เราจึงมีสุขภาพที่ดีขึ้นและอายุยืนยาวมากขึ้น TA-65 โมเลกุลที่ผ่านการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า สามารถคืนความอ่อนเยาว์ให้กับเซลล์มนุษย์อย่างมหัศจรรย์